ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันครั้งแรกนะคะสำหรับเลขลาวพัฒนา ประจำงวดวันที่ 5 มกราคม 2564 ซึ่งตรงกับวันพุธและหลายคนที่ได้ติดตามผลงานอาจารย์รุ้งมาแล้วนะคะ 10 หลุด 1 บอกเลยว่าลาวของเราค่อนข้างชัดเจนมากๆเลย 10 งวดหลุด 1 งวดที่เหลือคือมีเด้งนะคะ มีรูดมีเจาะ 4 เด้ง 5 เด้ง ท่านได้ติดตามอาจารย์รุ้งรับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ เน้นๆฟัดๆให้รูดเจาะตามรับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะสำหรับใครที่บอกว่ามองหาเลขเด็ดสำหรับเลข ลาวพัฒนาในวันนี้นะคะ งงมากเลยมีหลายอาจารย์ มีหลายๆคนหลายคนเพิ่งมาดูอาจารย์รุ้งครั้งแรกนะคะ ก็บอกเลยว่าลองไปติดตามผลงานผ่านใน Facebook หรือผ่านในเพจต่างๆได้ เรามีผลงานโชว์ให้เป็นที่ประจักษ์มา 4-5 ปีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่เพิ่งเข้ามาดูในช่วงนี้ก็คือฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับอาจารย์รุ้งด้วยนะคะสำหรับเลขลาวพัฒนาวันนี้นะคะ ให้เด่น 6 ค่ะ 6 นะคะ 6 กับ 9 นะคะ 6 กับ 9สวยไหมนะคะ 9 กับเดี๋ยวนะ 9 กับ 6 นี้ดีกว่า9 กับ 6 สวยไหม มาแล้วค่ะนะคะ มาพร้อมกับเสียงกรี๊ดกราดกันอ่ะเราเจาะให้กันเลยนะคะ วันนี้มีพร้อม ราว 3 ตัวด้วยนะคะอ่ะเจาะให้เลยค่ะนะคะ 60 63 นะคะ 64 65 67 ค่ะ แล้วก็ 90 93 94 95 97 นะคะ ขอกันตัวเดียวเลยกัน 54 ตัวเดียวเลยนะคะ กันนะคะกันหมายความว่าเลขที่เจาะให้เจาะให้รูดแล้วก็เจาะให้แล้วก็กันให้เนี่ย54 นะคะ เพราะฉะนั้นขอกันแค่นี้ส่วนเลข 3 ตัวนะคะคือ 654 นะคะ 954 052 657 แล้วก็ 957 ค่ะอ่ะวันนี้ทุกคนมาฟังอาจารย์รุ้งแล้วก็อย่างไรก็ฝากติดตามเพจอาจารย์รุ้งนะคะ หรือไม่ก็ช่อง88 Channel นะคะ หรือพี่รุ้ง 789 แล้วแต่สะดวกเลย สามารถพบกับเราได้ตลอดเวลาวิเคราะห์หุ้นทั้งวันตั้งแต่เช้ายันเย็น รวยรายวัน รับรายวัน เงินไหลมาเทมา สวัสดีค่ะ